หรือว่าผมหรือว่าพ่อยิงปืน
ผม อ่า อ่าต่อดูอ่ะ
มาดูอืม อ่ะ ผม
อืม
ดู ป
ดูอยู่นี่
ู อ๋ออ๋ออ่ะผมดู ปู
ปูอ่า
<laughs> ผมดูปู
อ่า <laughs> ขา
ค่ะแค่แล้วค่ะ อืม มีตรงมีเปล่ามี
มีนี่ไง
มีโอเค ผม มี
อ่า ขา
ขา
อืม โตอ่ะ
โต
โตเอาคำว่าโตอ่ะ
อืม
แต่งประโยค ผม
ออกผม โต
ผมโตขึ้นผมโต
อ่ะผมโต
อืม
แล้วก็ทำนี้ได้
อะไร
เอ่มโตโอเคอันนี้ ตาโต
ตาโตไหนทำยังไงทันเนี่ย <laughs> อ่ะคำว่าอะไรอีกอะ
อืม
อ่ะคำต่อไปค่อยมาเลย
อ๋อเดี๋ยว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  เอ่มปูมีขา
อ่าปูมีขา
โอเคมันแค่อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนแค่โอ้ดูแค่มันมีอันนี้
อืม อ่าอ่าอ่าอันนี้อะไร
ต้นไม้
ดอกไม
อ๋อด้อกไม้ต้นไม้
ใบไม้
ใบไม้ ต้นไม้
อืม
งออ๋ออันนั้นทำแล้ว
อ่าชื่ออะไรล่ะ
งองู
อืม
ปูบ้านโรงเรียน
เอออ่า
ปืน ปาก
อืม
นิน
ปากกา
ไม่ใช่ เอาปากกานินสอ
ปากกากับดินสอแตกต่างกันยังไง ไว้เลยพอคลินนั่น
อันนี้มีเหล็ก
อ่า
นี่มี
ดินสออืม
เบลีช นี่อะไร
ฟืน
ฟืน
ฟออูนอ
ฟืน
เออเวลาเผาไม้มันจะเป็นฟืนอืม
อ่าฮะ
อันนี้อะไร ยออางอ
ยาง
ยางรอบอ
บลอ
ล
ลบ
ด้วยกัน
ยังลบ
อืมอันนี้อะไร
เดี๋ยวมานี่บรินน่ะเหรอ
คล้ายๆบรินน่ะแต่ไม่ใช่บรินน่ะมันเป็นฟืน
อ่าฮะ โอเค
นี่อะไร จออานอ
จาน
อืมจานไม่ทำอะไร
ไปกินข้าวกับ
เออจานใส่ข้าวอืม
อืมอันนี้
ปลา
ปลา
ปลาเดินหรือปลาว่ายน้ำ
ไว้หนา
อืมต่ออา
ตาโอเคโอเคฉันเก็บนี่
โอเคโอเค
เออ
ประโยชน์
อืมอืม ชอบไม่มีใช่ชอบไม่มี
ไม่มีอืม
อืม ผมมี ปากกา
ดินนี่ปากกา
อ๋อเดี๋ยวอ่าน
ดูด้วยเวลาเขียนอะไรอย่างเงี้ย
ปากกา
อืม
ผมมีปากกา
อืม
อืม ล้างไม่มีล้างไม่มี
ไม่มีล้าง
อืม ผมไม่
เอาคำว่าไปผมไปอะไร
ผมไป โรงเรียน
อืมใช่
ผมไปบ้าน
อืม
งูเออไม่ใช่ปูบะไปบ้าน
ปุ อืม
อืม
ได้อีกเปล่า
อ๋อ ต้นไม้
อืม
ใหญ่
อืม
ใช่ต้นไม้ใหญ่
อืม
หรือว่า ผม
อืม
ดู
อืม
ต้นไม้หรือว่า
ดูอยู่ตรงไหนนี่มันตา
อ๋อดูอ๋ออ๋อ
ผม
ผม
ดอเด็ก
ดู ดู
อืม
มัน
ดอก
ดอก
ไม้อืม
ไม้ ไม้
อะไรอีก
อืม ปลา ดูโอดูดูผม
อืม ปลาดูผมได้เหรอ
<laughs> ผมดูปลา
<laughs> ปลา อ่า ผมกิน
ผมอ๋อ กับมีเปล่า
ผมกินอะไร
เดี๋ยวไม่กับไม่มี
ไม่มีกับ
มีกับผมทำนี่ผม กินมีเปล่า
มีเปล่ามีนี่ไงกิน
อ๋อผมกิน
ปลา
<laughs> อ๋อผมกินปลาหรือว่าผมกินกับ
อ่า ปาก
ปาก
อืมเก่ง แล้วกินอะไรใช้มือกินหรือว่าใช้ปากกิน <laughs> เก่งนะเนี่ยอืม
ไม่มีอันนี้แค่นี้
ไม่มีอีกแล้วอันนี้เราครูให้ทำอะไร
เออ
เขียน ใช่ไม่ใช่อย่ามาเออ
เดี๋ยว
ครูให้เขียนกันบ้านใช่ไหม
ไม่ ไม่รู้
ไม่รู้อะไรไปโรงเรียนยังไงไม่รู้เรื่องไปโรงเรียนไปเล่นกับเพื่อนเหรอเดี๋ยวป้าเหนียวเลย เนี่ยครูให้เขียนตามแน่เลยเนี่ย
แล้วอันนี้เขียนยังไง เขียนยังไงตาม
นี่ไงใต้นี้ไง
อ๋อแล้วก็เขียนยังไง
เขียนติดกันอ่ะเออ จัดการเลย
อ๋อมีนี่
อืม
อ่ะ
เอาอ่านสิ นี่อะไร
<laughs> กอไก่
นี่ไก่เหรอ
กอไก่ไก่
นี่ไก่อะ
ขอไข่ไข่ขอ่ไข่
ไข อืม ชอ
จอช้าง
อืมซอ
ซอโซ่
อืมพอ
พอพึ่ง
อืม พอพา พอพาน คำนี้
ฟอฟัน
อืม
คอไข่
ขอไข่หรือกอไก่ดู
คอไข่ กอไก่
อืม ถอ
ทอถุง
อืม
ทอทลา
ผอสำ
ออกพอสำเภา
อืม
ซอเสือ
อืม
อสเสือลอลิงงองู
อืมเก่ง พูดด้วย กอไก่รอลิง ไม่โทสระอาชื่ออะไร
ตา
กล้าอืมถอโอ
โท
เก่ง หน้าต่อไป ตัวอะไร
กอไก่
อืม
กอไก่
อืม จอ
จอจาน
อืม ตัวอะไร
เอิน
ชอ
ชอช้าง
อืม ดอ
ดอเด็ก
อืม